มันวิเวกมันสงบจากนิวรณ์พวกนั้นนะ โดยเฉพาะกามคุณอารมณ์มันห่าง แต่พอไปเจอมันก็ทำให้เกิดความ ยินร้ายเดือดร้อนนะไม่อยากอยู่ตรงนั้น แล้วมันจะเห็นโทษเห็นภัย ของการคุกคีนะการครองเรือนอะไรพวกนี้แหละ และต่อไปมันก็ จะทำให้เกิด กุศลสมถะหรือวิปัสสนาตรงนี้ได้
ครับ
และที่เคยฝึกฝนอบรมมาแล้วว่า เดี๋ยวมันก็จะมาเอง
อ๋อครับอาจารย์
นะเราไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปควบคุม
ครับ
บังคับเหมือนเมื่อก่อนหรอก
ครับ
และตรงนี้ต่อไปมันจะเป็นแบบ มาเองอะสมถะหรือวิปัสสนามันจะมาเอง
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปเพ่งไปควบคุมบังคับประคองไม่ต้องทำอะไรกับเขา ให้รู้แบบปกติ
เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
ธรรมดาธรรมชาติของเขาอย่างนี้แหละฮะ
ครับอาจารย์
แล้วเราต้อง ยอมรับ แล้วก็ยอมแพ้ นะแล้วทุกอย่างจะดีเอง
อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยขยายคำว่ายอมแพ้หน่อยครับ
คือยอมแพ้ตัวเนี้ยปกติอะ คนทั่วไปอะเขาไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ยอมแพ้คือจะเอาชนะ
อ๋อครับ
เนี่ยตัวนี้นะ
ฮะ
แต่ของเราเนี่ยไม่เอาชนะนะยอมแพ้ก็คือยอมรับ ว่าธรรมชาติของมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไปแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งจะให้เราไปเหมือนเขา
มันไม่ได้
มันก็ไม่ได้ จะให้เขามาเหมือนเรามันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ยคือยอมรับว่าธรรมชาติของเขาก็เป็นอย่างเงี้ยธรรมชาติของเราก็เป็นอย่างเนี้ย
ครับ
เนี่ยก็แล้วมันจะยอมรับได้ มันเป็นปกติธรรมดาของมัน
ครับ
ของคนที่ยังอยู่ในกามคุณอารมณ์เขาต้องเป็นอย่างนั้นนะ แต่คนที่จะออกจากกามคุณอารมณ์มันต้องเห็นโทษเห็นภัย
ครับ
ของกามคุณอารมณ์ก่อนนะ แล้วมันถึงจะหาทางที่จะออก
ครับ
แต่ถ้ามันยังออกไม่ได้ยังต้องเจอกับกามคุณอารมณ์ ก็เรียนรู้กับมัน แล้วก็ยอมรับกับมันว่ามันเป็นอย่างนั้นของมัน
อ๋อ และรับมือกับมันให้ได้ใช่ไหมครับ
ต้องยอมรับกับมันให้ได้เพราะว่าของเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
แล้วเราไปแก้ไขเขาก็ไม่ได้
อืม
และเขาจะมาเป็นอย่างเรามาแก้ไขแบบเราก็ไม่ได้เนี่ยของใครของมันก็เดินทางใครทางมันพูดง่ายๆ
อาจารย์ครับแต่ มันมีสิ่งที่น่าแปลกอยู่อย่างอะอาจารย์ตอนที่ผมมาบวชเนี่ยแล้วผมนึกถึงสภาพตัวเองตอนที่เราเป็นฆราวาสอะ เราไม่เคยมองเห็นเรื่องพวกนี้เป็นโทษเลยนะอาจารย์ มันมีแต่คุณทั้งนั้นเลย
มันยังเห็นว่ามันดีมีสาระจะนำประโยชน์มาให้
ใช่อาจารย์ ครับ
มันถึงได้
ฮะ
ยอมเป็นอย่างนั้นไง
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่เห็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
มันยังไม่เห็นโทษเห็นภัย
แต่พอมาบวชนี่ มันไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วอาจารย์
มันจะมี มีเครื่องเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะ แต่เมื่อก่อนมันเป็นคล้ายๆกับมันเป็นอย่างเดียวกันเป็นพวกเดียวกัน
ใช่ใช่อาจารย์เป็นเนื้อเดียวกันเลยอาจารย์
เป็นเนื้อเดียวกันมันแยกกันไม่ออก
ครับ ใช่ครับอาจารย์
แต่ต่อมามัน มาสมถะวิปัสสนาบ้างมันจะเรียนรู้ มาสงบบ้างรู้บ้างเนี่ยมันก็ต่างกับที่มันวุ่นวาย
ครับ ครับ
นะแล้ววุ่นวายตรงนั้นมันก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้อีก แต่ว่ามันยังอยู่ในภาวะที่เรา มันอยู่ในไฟบังคับอะเราต้องไปดูแลโยมพ่ออย่างเงี้ย
ครับ
จุดประสงค์จะไปตรงนั้น แต่เมื่อไปตรงนั้นแล้วมันก็ต้องเจอสิ่งแวดล้อมต่างๆครอบครัวต่างๆก็ต้องเจออย่างนั้นแหละ
ใช่อาจารย์ สถานที่มันไม่สัพพยะอาจารย์
เราก็ให้รู้ว่าที่พระเจ้าบอกอโคจรนะเป็นสถานที่ที่ไม่ควรไป
ครับ
ไปแล้วเป็นยังไง กุศลที่เคยเกิดมันก็ไม่เกิด
เกิดขึ้นยากอาจารย์
เกิดยากหรืออกุศลที่มันเกิดแล้วมันก็เจริญ
ใช่ครับ เกิดง่ายใช่อาจารย์
นะ ทั้งกลางวันกลางคืนน่ะ
ใช่ครับอาจารย์
นั่นน่ะเรียกว่าอโคจรคือสถานที่ที่ไม่ควรไป นะ
แต่คนก็ยังยินดีอยู่นะอาจารย์
คนเขาไม่เห็นโทษเห็นภัยเขาก็จะเห็นเป็นเรื่อง ปกติของเขาเหมือนกัน ปกติของคนทั่วไปเขาจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ถ้าเขาขาดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน
อ๋อ
ลองไม่มีไอ้เรื่องกามคุณอารมณ์ตรงนั้นเสีย
ครับ คือเขามาอย่างเราไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ก็จะมาอยู่อย่างเราไม่ได้ เอาอย่างท่านไปชวนโยมพ่อมาดิ
โอ้ไม่มายัง
นั่นน่ะดิมันไม่ได้หรือจะไปชวนเมียชวนลูกมาเขาก็ไม่เอา
ครับไม่มีใครมาอาจารย์
เพราะเขาไม่มีเหตุปัจจัยพวกนี้มา
ครับ
อันนั้นเราต้อง เรียนรู้กับเขาว่าอ๋อของเขาก็อย่างหนึ่งของเราก็อย่างหนึ่ง
ครับ
มันไม่ไปด้วยกันหรอกมันแล้วแต่เหตุปัจจัย ที่เขาสั่งสมอบรมมาแล้วก็เป็นที่เราอบรมมาอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน เราจะไปจัดแจงให้มันเหมือนกันมันก็ไม่ได้ แต่ให้เราเรียนรู้อ๋อมันเป็นอย่างนั้นของมันแล้วก็ยอมรับมัน แล้วต่อไปมันจะไม่จำเป็นมันก็ไม่ไปเองอะ ไม่ต้องไปห้ามอย่าไปอย่าโน่นนี่นะอะไรก็มันเข็ดเองอะต่อไปมันเข็ดนะแต่ถ้ามันจำเป็นมันก็ต้องไป
ครับ เอ่อ
แต่มันไปแบบเรียนรู้
ครับ
นะเรียนรู้ที่ว่าจำเป็นต้องไป แบบไฟบังคับอย่างเงี้ยจำเป็นต้องไปจำเป็นต้องทำ
ครับ ครับ
แล้วก็เรียนรู้กับมันนะ
ครับ
และต่อไปมันก็เป็นบทเรียนที่เราจะเรียนรู้กับมันพวกนี้แหละ
ครับ อาจารย์ครับที่ผมขออาจารย์ไปเดือนหน้าเนี่ย ผมอาศัยบทเรียนจากครั้งเนี้ยแหละอาจารย์แล้วผมก็ขอไปพักที่วัดครับ
ใช่ ต้องเรียนรู้
ผมไม่ไปอยู่ที่บ้านแล้วอาจารย์ <laughs> วุ่นวาย
ใช่ แม้ที่วัดถ้าหากว่ามันมีพวกกามคุณอารมณ์ มันก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านใช่ไหมฮะ
นะฮะ
เช่นมีมหรสพในวัดอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
ในวัดก็เป็นอโคจรเหมือนกัน
ครับ
มีร้านเหล้าร้านสุราเนี่ย เนี่ยมันเป็นอโคจรได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะบางวัดเขามีแบบเนี้ยหรือเขามีงานมโหรสพอะไรต่างๆเราก็ไม่ควรเข้าไป
ครับ
ไม่ต่างอะไรกับบ้านเพราะมีกามคุณอารมณ์เหมือนกัน จัดเป็นที่อโคจรไม่ควรไปเหมือนกัน
ครับ
ก็ไปเรียนรู้กับเขานะ เรียนรู้ทุกรูปแบบ
ครับอาจารย์ครับขอโอกาสครับการที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยทำให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้อยู่อย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ คนที่จะมาปฏิบัติแบบเนี้ยได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่ ต้องการเรียนรู้จริงๆถ้าใครหวังลาภสักการะเนี่ยจะอยู่ที่นี่ไม่ได้เลยอาจารย์
ถ้าพูดถึงลาภสักการะก็จัดในเรื่องของกามคุณอารมณ์เหมือนกัน
ครับเขาจะมีความแบบทุกข์ใจ
มี พราหมณ์คนหนึ่งไปถามเรื่องเนี้ย
ครับ
ถามเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ
นะ แล้วก็ไปจนถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ใครก็ตามที่ยินดีในเงินและทอง ผู้นั้นก็ชื่อว่ายินดีในกามคุณอารมณ์
ครับ
นะ
สาธุครับอาจารย์ใช่ใช่อาจารย์
เพราะเงินทองมันซื้อมันใช้จ่ายพวกกามคุณอารมณ์ได้ทั้งหมดนั่นแหละ อันนั้นใครต้องการ เงินทองก็ไม่ต่างอะไรกับแสวงหากามคุณอารมณ์ ใช่ไหม ผู้ใดยินดีในเงินและทองผู้นั้นชื่อว่ายินดีในกามคุณอารมณ์
ครับ
ก็เรียนรู้กับมันอีกนะ เพราะเราเคยรู้เคยรับเคยเรียนรู้กับมันมาแล้ว และต่อไปก็ ทำตามที่พระเจ้าบอกเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปาติโมกข์สังวรศีลตรงนั้นขึ้นมา ทำตามที่พระเจ้า อนุญาตแล้วก็เว้นข้อที่พระเจ้าทรงห้ามนั่นนะอันนี้ก็เป็นปาติโมกข์สังวรศีลเนี่ย
ครับอาจารย์
เป็นฐานเบื้องต้นนะ ส่วนปฏิบัติมันก็จะมี จากปาติโมกข์สังวรก็มาอินทรีย์สังวรอีก เพิ่มสังวรศีลขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็มี วิริยะวิริยะ
วิริยะอินทรีย์
ก็เป็นศีลอีกเหมือนกัน
อ๋อครับ
วิริยะสังวรก็เป็น ศีลอีกอย่างหนึ่งสติสังวรก็เป็นศีลอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ญาณสังวรก็เป็นศีลอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เนี่ยมาเรียนรู้เรื่องศีลในการปฏิบัติอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระมีศีลเยอะนะ
ครับ
ต้องเรียนรู้ทั้งหมดทั้งในด้านปริยัติทั้งในด้านปฏิบัติ มันต้องอาศัยศีล ศีลแล้วก็สมาธิแล้วก็ปัญญาจริงๆมันต้องไปด้วยกัน
ครับ
เวลาเจริญ สมถะภาวนาเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันนะ ศีลสมาธิปัญญาไม่ไปด้วยกัน
ทำไมล่ะครับอาจารย์ อ๋อสมถะอ๋อ
มันสมถะไงมันก็ไม่ไปด้วยกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา
อ๋อ
มันถึงจะไปมรรคผลนิพพานได้
ครับสมถะเขาทำให้เป็นอารมณ์อารมณ์เดียวครับอาจารย์ปัญญามันเกิดขึ้นไม่ได้อาจารย์มันได้ความสงบครับอย่างกัน
เห็นไหม มันไม่ได้ ถ้าว่าเป็นปัญญาของวิปัสสนานี่มันสามารถไป มรรคผลนิพพานได้
ใช่ครับอาจารย์
นะ เพราะมันต้องละกิเลส อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดตรงนี้ได้แต่ส่วนสมถะภาวนามันละได้แต่อย่างหยาบอย่างกลาง
ครับ
อย่างละเอียดมันก็ละไม่ได้เพราะมันไม่มี วิปัสสนาปัญญาจะไปละแต่คนที่เข้าใจเรื่องสมถะภาวนา แล้วมาเจริญวิปัสสนาภาวนามันก็จะไปได้นะ
ครับ
แล้วแต่จะเป็นไปได้
ครับ
แล้วพอมาถึง มูลนิธิ ธรรมจักษุแล้วมันรู้สึกเป็นยังไง
ก็ เกิดใจฟูอาจารย์ มีความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านนะ อันนี้ชัดเจนอาจารย์
เหมือนกับที่เขาพูดว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนอยู่บ้านเรา
ใช่ครับอาจารย์ใช่อาจารย์อันนี้เรื่องจริงครับอาจารย์
ที่อื่นมันวุ่นวาย
เขาเรียกว่าคับที่อยู่ได้อาจารย์คับใจอยู่ไม่ได้เลย
ใช่ที่นี่ไม่วุ่นวาย
ที่นี่ไม่วุ่นวายหนออาจารย์
ตรงนี้
ครับ
มันก็จะมาเข้าสู่วิเวก
ครับ
ความเพียรสติสัมปชัญญะก็จะเกิดได้ แต่ตอนเช้าต้องไปบิณฑบาต แล้วมีการคิดตัดเตรียมอะไรไหมเพราะไม่ได้ไปหลายวันแล้ว
อ๋อไม่ครับอาจารย์เป็นธรรมชาติอยู่แล้วอาจารย์พอถึงเวลาปุ๊บผมก็เดินออกไปเลย
เวลาจับจีวรจะมาห่ม
อ่า เรียนตามตรงนะอาจารย์ ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็ให้เรียนรู้แล้วเวลา
ครับ
สะพายบาตรไปอุ้มบาตรไป เดินไปอะไรเนี่ย
เอางี้ดีกว่าอาจารย์ตั้งแต่ตื่นมาเลยนะอาจารย์ผมระลึกได้บ้างไม่ได้บ้างแต่มันระลึกได้แบบแน่ๆเลยคือตอนเดินอาจารย์ ตอนเดินผมจะมีสติในการเดินมาก
ก็แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่จะรู้ได้
ครับ
แต่เราไม่ได้ไปคิดอะไรไว้ล่วงหน้า
อ๋อไม่ครับอาจารย์
ไอ้ที่ผมบอกนี่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ใช่ครับ
แต่ถึงคิดก็ให้รู้
ฮะ
นะเพราะว่าที่ไม่ต้องคิดก็เพราะว่ามันเคยไป
ครับ
นะเหมือนกับการปฏิบัติเหมือนกันไม่ต้องคิด
ครับ
มันก็มาเองความเพียรสติสัมปชัญญะที่เราเคยฝึกฝนอบรมเจริญไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมาเอง
มัน ครับ มันเหมือนความเคยชินครับอาจารย์
แต่เคยชินตรงนี้มันไม่เป็นเคยชินในเรื่องของ มันมีสองเรื่องนะ
กุศลครับอาจารย์
กุศลก็ได้อกุศลก็ได้
ผมชินในเรื่องกุศลครับอาจารย์
แต่เคยชินที่เป็นอกุศลก็มันเกิดจากโลภะกับโมหะ
ครับ
แต่เคยชินที่เป็นกุศลนี่ก็เกิดจากสติปัญญา
ครับ
นะใช้คำว่าเคยชินก็ได้
ครับ อาจารย์ครับถ้าอยู่แบบนี้อาจารย์ กุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นมากกว่าอกุศลอาจารย์
ก็แน่นอนเพราะว่ามันมีปัจจัยที่จะให้กุศลเกิดมากมันก็ต้องเกิดมาก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาที่ สถานที่ก่อน
ครับ
สถานที่ที่เป็นสัปปายะ
ครับ
เรียกว่าเสนาสนะสัปปายะ ต้องหาสถานที่สัปปายะก่อน คำว่าสัปปายะในที่นี้คือสะดวกแก่การปฏิบัตินะ ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาทั้งสะดวกแก่การปฏิบัติเรียกว่าเสนาสนะสัปปายะ
ครับ
แล้วก็ คำพูดต่างๆที่เป็นทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา ท่านใช้คำว่า กถาวัตถุ10มีมักน้อยสันโดษเป็นต้นนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องสมถะเรื่องวิปัสสนาด้วย
ครับ ครับ
เนี่ยเกี่ยวกับคำพูดนั้นมันได้มาจากไหนอ่ะ ก็ได้มาจากปรโตโฆสะ ได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตร